การจอดดูกให้เข้ากันนะครับให้จัด อ่างน้ำหรือคันน้ำนะครับหนึ่งใบก็ใส่น้ำมาเป็น น้ำฝนน้ำบาดาลก็ได้นะครับ แล้วก็มัดหญ้าคาให้ได้เจ็ดมัด นะครับแต่ละมัดมัดประมาณละเท่าข้อมือเรานี่แหละนะ แล้วก็เสกมนต์จอดดูกนะครับ เสกทั้งหมดเจ็ดจบนะครับ เมื่อเสกมนต์ จบครั้งหนึ่งก็ให้พ่นน้ำลายลงในอ่างน้ำ แล้ววางหญ้าคาหนึ่งมัดลงในอ่างน้ำ ก็ทำให้ครบเจ็ดจบ แล้วเอาน้ำมนต์นั้นมาให้กินมาให้อาบนะครับ ซึ่งมนต์บทนี้มีว่า เทโลอันตรายิตวาสุขุมัง อันละมาโนภควโต อัตโนสาลีรังมังสังโลหิตัง อวสิสะตุ โอมประสิทธิ์ประสานหนังจงข้านเข้ามาหากัน โอมประสิทธิ์ประสานเนื้อจงข้านเข้าหากันโอมประสิทธิ์ประสานเอ็นจงข้านเข้าหากัน โอมประสิทธิ์ประสานกระดูกจงข้านเข้าหากัน โอมสิทธิ์โอมส้นสักเนื้อเข้าสิทธิ์ตน โอมส้นสวาหะ สัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ โอมเอ็นหดเอ็นหูเอ็นอยู่ในคอโอมสับปติดโอมสับปะตอเอ็นหลวงพ่อห้อยเอ็นน้อยพ่อพัน หัดหึ่งถึงกันปฏิล่ายอนยอนโอมสับปะตอโอมสัมปติด สักเนื้อเขาคุ้มปิดโอมติดสวะหะสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ โอมกูจักต่อเส้นเส้นติดโอมกูจักต่อเอ็นเอ็นติด โอมกูจักต่อกระดูกกระดูกติดสักเนื้อเขาคุ้มชิดโอมจิตสวะหะสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ อ่าให้เสก ให้เสก มนต์บทนี้นะครับทำน้ำมนต์ให้กินนะครับเสก อ่าเจ็ดจบนะครับตามที่บอกในเบื้องต้นนั้นนะครับ